เส้นทางสุขภาพ โดยสำนักการแพทย์ กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครรู้สึกมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสสนองพระราชประสงค์ด้วยการได้รับผู้ป่วย ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวนมาก มาให้บริการ บุคลากรทุกท่านมีความภูมิใจและก็ยินดี ถือเป็นความภูมิใจของเรา ในเรื่องของแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ทางสำนักการแพทย์เองเนี่ยก็ได้ดำเนินการไปตาม นโยบายของกรุงเทพมหานครเราได้มีการแลกเปลี่ยนทรัพยากรเช่นนำเครื่องมือแพทย์บุคลากรทางการแพทย์มาใช้ร่วมกันในเก้าโรงพยาบาลอันนี้เพื่อเป็นการ ยืนยันได้ว่า เงินภาษีอากรของราษฎรที่จะมาจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ต่างๆเหล่านี้เราได้ใช้ได้เต็มตามวัตถุประสงค์เราได้ดำเนินการโดยการศึกษาอย่างรอบคอบโดยที่ว่าเราคิดว่าอุปกรณ์เหล่านั้นจะเป็นประโยชน์และก็เหมาะสมต่อการใช้งานกับประชาชนทั่วไป